คุยกันก่อนปรึกษากันก่อน มันมีเรื่อง ของผมได้พูดคุยกับแม่น้องคนหนึ่ง ซึ่งไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดลูกชาย ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ผมเคยซอยครั้งหนึ่งอยู่ที่สภ.พับพลาจำไม่ได้ครับว่าสภ.พับพลานี่ อำเภอใดวิจังหวัดใดวิจำไม่ได้ แต่ว่าแม่น้องเขาคุยกัน แล้วก็ถามผมว่าอัดเสียงออกอากาศว่าตอนนั้นผมยังไม่ได้ออกอากาศ เอ๊ะถ้าเขาจะมาคุยกันว่าเอ๊ะถ้ามันเป็นประโยชน์กับสังคมเนี่ย เสียออกอากาศดีป่ะ แต่ว่าถ้าออกอากาศปุ๊บคลิปเนี่ยนะ ตำรวจแมงพังเลยนะ ถ้าผมเอาออกอากาศปุ๊บชุดจับกลุ่มตำรวจชุดจับกลุ่มแม่งชิบหายเลยนะ แต่ว่าน้องเขาบ่เป็นหยังดอกเพราะว่าตอนนี้ยาเสพติดอยู่กับตำรวจแล้ว น้องเขาบ่ผิดแล้ว แต่ว่าเว้าเพื่อสิให้คุณแม่เขาได้เข้าใจอ๋อบุรีรัมย์โอเค เอาออกเลยติ อุ้ยถ้าออกเลยแม่ง ตำรวจชิบหายเลยนะ ตำรวจชิบหาย ทั้งชุดเลยนะชุดที่จับนะ เป็นคลิปที่ผมพูดคุย ในเชิงลึก พูดคุยกับคุณแม่ของน้องเขาที่น้องเขาหลงผิดแล้วก็กำลังคุยถึงแนวทางการแก้ปัญหาแล้วก็พูดคุยกับคุณลุงของเขา เพราะฉะนั้นขออนุญาตคุณแม่ละกัน นะผมเอาสัมภาษณ์คุณแม่ก็แล้วกันสภ.พิมายครับ เรื่องเล่าเป็นไปตามนี้เลย ขออภัย เพื่อสังคมเสียดีๆขึ้นเป็นการปล้องปราม กับโจรในเครื่องแบบ คุณแม่บ่ได้รับผลกระทบหยัง ลูกชายก็บ่ได้รับผลกระทบแต่กลับกลายเดี๋ยวสิได้ฮอดเงินคืนเดี๋ยวสิได้ฮอดเงินเยียวยา
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมได้เบอร์โทรจากคุณอุดมอ่ะผมซื้อเกียง
อุดมอีกแล้ว
หืม
อุดมอีกแล้ว
ครับ
ทำไมอ่ะมีอย่างค่ะ
ผมซื้อเกียงไก่ไทยออน
<laughs> โอ้ยลุงนี่เนาะ
หืม
ลุงนี่เนาะวะ
เป็นยังอ่ะ
มีอย่าง
เขาเห็นเขาส่งข้อความมาว่าเสียเงินเสียทองให้ตำรวจเหรอ
<laughs> โอ้ยเด็กน้อยมันดื้อนั่นแหล้ว
เด็กน้อยมันดื้อก็คือไปเสียให้เขาบัดนี้
ก็ ไม่งั้นก็จิตเป็นโดนติดคุกนั่นเด้
บ่แม่นดอกบ่ติดก็ได้ล่ะ
โอ้มันอยากมันมีของกลาง
ของกลางหลายปานใด
โอ้หลาย
จักเม็ด
ว่าต้อง196 เม็ดคุณน่ะ
196หรือ94
ได้ยินมา196 เม็ดมา
ตีไว้ ผมมีข้อมูลนะ194เม็ด
หืมข้อมูลมาจากไหน
194 เมตรมีจักคนมีจักคน
มีสองคน
สอง
อันนี้อัดเสียงถ่ายทอดสดบ่นี่
บ่ครับเนี่ยบ่ได้อัด
จริงๆแล้วไปรู้ข้อมูลมาจากไหนว่า194
มัน คุณอุดมให้มาว่า190เอา196ก็ได้196ก็ได้อ่ะ
อ่า
โอเค196อ่ะเป็นจังไดบัดนี้
ก็ เขาก็ บอกว่าของมันเยอะนี่แล้ว
ของมันเยอะ เขาล่อซื้อหรือว่าเขาไปค้นเจอครับ
โอ้อันนี้ไม่รู้ไงคือเด็กหน่อยมัน ลูกชายน่ะคนก็บ้านมาเรียกเอามาเรียกชวนไปอย่างเงี้ยมันก็ไปกับนำเขา
อืม อืม
เออ พอไปกับเขาแล้วมันก็นี่แหละพอตะพากันขับรถออกมาก็ เรียกเลยก็ได้ตั้งด่าน
มันก็บ่ได้ตั้งด่านแหล้วคันมันมีเบาะแสเนาะ
ยังไม่กินเหรอ
สส สภ.พิมายเหรอ
จ้ะ
อืม แล้วจ่ายเงินเขาไปแล้วบัดนี้เป็นจั่งใดบัดนี้เขาก็ปล่อย
ใช่
แล้ว
จ่ายเงินเขาเขาก็ปล่อย
แล้วเราสิแก้ปัญหาจั่งใดว่าต่อไปลูกหลานเราสิบ่เฮ็ดอีกอะ
แต่จริงน่ะถ้าเป็นไปได้ฉันอยากให้พวก
อืม
นายใหญ่ๆอ่ะ ที่อยู่โคราชเลยโดยตรงน่ะอยากให้กวาด
ครับ
เข้าพื้นที่เขตตำบลเนี่ยลุงตะเคียนตำบลโบสถ์เนี่ยรู้สึกว่าของมันเยอะเหลือเกิน
ก็เพราะ
จะทำยังไง
จะทำยังไงจะทำยังไงมันก็ต้องจับตัวใหญ่แล้วทำไง จับตัวใหญ่ไม่หมดตัวเล็กมันก็ทำอย่างเงี้ย
นั่นน่ะสิ ทุกวันนี้มันโอ้โหมันเกินการเลยของ
ของเราเป็นแม่ใช่ไหม
เป็นแม่
เป็นแม่วันนี้โชคดี รอดแต่โชควันหน้าไม่รอดแน่ ถ้าวันหน้าไม่รอดแล้วเราจะทำยังไงที่ลูกเราจะไม่ต้องไปติดคุกติดตารางอ่ะ
ก็
มันไม่คุ้มเด้
ก็นี่แหละก็คือไม่อยากให้ลูกไปติดไง
เข้าใจแต่วันนี้มันรอด แต่วันหน้าเราจะแก้ปัญหายังไงเนี่ยเรามาช่วยกันคิดว่าเฮ้ยเราจะต้องไปคุยกับใครที่หรือไปคุยกับคนที่มีอำนาจนะช่วยจับแม่งรายใหญ่ๆได้ไหมใช่ไหม
คุยกับ เออแล้วใครอ่ะที่ใหญ่อ่ะ
ใครที่ใหญ่ไปหาผู้การไหม เดี๋ยวผมจะให้ไป
<laughs> ฉันไม่กล้าไป
เนี่ยก็ คือวันนี้ลูกเราพลาดแต่วันหน้าถ้าเขาอยู่ในวงจรอยู่ตรงเนี้ยสักวันหนึ่งเขาก็ต้องพลาดอีกอะวันนี้เรารอดเราโชคดีมากนะครับ100 กว่าเมตรติดคุกอย่างต่ำก็5 ปี10 ปีแล้วนะครับ
ใช่ไงก็
แล้วเงิน
ไม่รู้
ไอ้และเงินที่มันพวกมันขายไปเนี่ยนะมันก็เอาไปใช้ไปแต่เงินที่เราต้องเอาไปจ่ายเนี่ยเป็นเงินของพ่อของแม่ใช่ไหม
ใช่เป็นเงินของพ่อของแม่
เออ เอาเงินที่มันพวกเขาซื้อขายกันนะอันนั้นน่ะมันเป็นเงินใช้ แม่งสุรุ่ยสุร่ายอยู่แล้ว แต่เวลามันเดือดร้อนเนี่ยต้องเป็นเงินพ่อเงินแม่ที่ไปกู้ยืมเข้ามาเอาไปต้องเอาไปจ่ายเขาใช่ไหม
ใช่
แล้วเราจะทำไง
ก็ คงจะต้อง ก็คุยกันไว้ว่าถ้ามีคราวนี้ก็คงต้องปล่อยเพราะว่าช่วยไม่ได้แล้ว
อ้าว แสดงว่าเราเป็นพ่อเป็นแม่เราจะบอกพูดอย่างนั้นก็มันก็ไม่ใช่
ก็ต้องบอก
เด็กมันก็คือเด็กอะครับ
นั่นก็ใช่แต่ว่ามันช่วยไม่ได้แล้วไงมันจะหาหยิบยืมกู้หนี้ยืมสินเขาไม่มีแล้วอะไรแบบเนี้ย
ไม่เราต้องหาวิธีแก้ไขอย่างยั่งยืนสิเราจะไปพูดอย่างนั้นได้ยังไง ลูกเราวันหนึ่งข้างหน้าเขาก็ต้องมาดูแลพวกเราดูแลพ่อดูแลแม่เขาต้องเป็นเยาวชนเขาต้องเป็น เขาจะ เขาจึงต้องเป็น เยาวชนของชาติในโอกาสต่อไปอ่ะเราจะไปพูด วันนี้เด็กเด็กมันก็คือเด็กมันหลงผิดไป แต่ถ้าเราว่าถ้าถึงวันหนึ่งเราช่วยไม่ได้แล้วก็ต้องปล่อยไปมันก็ไม่ใช่หรอก
แล้วจะทำยังไงอะ
กำลังคุยกันอยู่นี่แหละ
<laughs>
อืม แล้วอุดมเป็นใครอ่ะอุดมเป็นใคร
เอ๊ะ โอ้ยอุดมก็เป็นลุงไงเป็นพี่เขยไง
เนี่ยเขาหวังดีอ่ะ อืม
ก็ จำได้ไหมว่าไอ้เด็กคนนี้ที่มันเคยโดนครั้งนึงแล้วอ่ะ
จำไม่ได้แล้ว
นั่นแหละคนเดียวกันที่ฉันเคยคุยเรา คุณน่ะ ก็เคยคุยลงพื้นที่สภ.เมืองพลับพลาไง
สภ.เมืองอะไรนะ
สภ.เมืองพลับพลา
เอาแล้วผมไปช่วยครั้งหนึ่งแล้วเหรอ
ไม่เชิงช่วยที่ว่าจะเขาไปช่วยแหละฉันก็เลยบอกว่าลูกมันกลัวก็เลยให้จบแค่นั้นไง
นั่นนะครั้งหนึ่งรอดได้
นะ
รอดไปแล้ว
แต่ครั้งนั้น
อ๋อพระ
มันแค่
พาจำได้แล้วพระพาจำได้แล้ว
แต่ครั้งนั้นมันเสียแค่นิดเดียว
อืม
แต่ครั้งนี้มันเสียเยอะเพราะว่ามันไปนำเขาเขาชวนมันไปมันไปกับเขาเรา พอโดนปุ๊บมันมีของกลางมันก็เลยกลายเป็นผู้ร่วมกับเขา
40,000เสียจ่ายคนเดียว48,000เหรอ
สองคน
สองคนสี่โอ้ยมันถูก48,000
ก็ใช่ไงที่แรกเขาจะเอาตั้ง80,000นั่น
โอ้48,000แล้วยามันเอาไปไหนยามันคืนให้ไหม
มันไม่คืนแล้วมันก็เอาไปหมดนั่นแหละ มันก็เอาไปปล่อยอีกนั่นแหละ
อ๋อ
มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่มันจะเอาไปทำลายอ่ะไม่มี
อืม
เพราะว่าพอได้ยินว่าพอเด็กน้อยพวกนี้ไป
ครับ
เขาไปปุ๊บ พอเอาออกมาปั๊บ โดนเรียกเลยทั้งที่ไม่มีด่านได้ยินว่าลูกสาวถามว่าตั้งด่านเหรอ
อ๋อ
ไม่ได้ตั้ง แค่เอะใจว่า มีคำพูดเขานะว่าแค่เอะใจว่าทำไมรถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
อืม
ก็แค่เรียกดูพอเรียกดู เด็กมันกลัวมันหนี ก็เลยตามแค่นั้นแต่จริงๆแล้วมันคงไม่ใช่จริงๆก็คง เขาก็คงรอแหละ ก็คือ
รู้กันรู้กัน
รู้กันใช่เพราะว่า พอเอาของออกมาปุ๊บ กระโดดเรียกเลยมันเป็นไปได้เหรอมันก็แสดงว่ามันรู้แต่แรกแล้วไง
ไม่ได้ อืมแล้ววันนั้นตำรวจมากี่คนนะ
อุ้ยฉันไม่รู้ไม่รู้เลยแหละว่ากี่คน
แล้วเบอร์โทรไอ้
ก็คงจะหลายคนอยู่แหละเพราะว่าเขาเอารถไล่
อ๋อเอารถไล่ด้วย
ใช่เพราะว่ามันขับรถหนีไงพอเขาเรียกปุ๊บมันก็ขับรถหนีเลย
แล้วคิดว่าจะรอด
มันก็คิดว่าจะรอดแต่มันไม่รอดแล้วเพราะว่าเขาวางแผนไว้หมดแล้วไง
อืม
เขาวางแผนดักไว้จนหมดเนาะมันจะรอดได้ยังไง
อืม
ถ้าว่าคันต่อคันน่ะมันอาจจะรอดอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้มันหลายคัน
ครับ อืมแล้วก็มา
เขา ก็เท่าเขารอนั่นแหละ
อืมก็รอดแหละแล้วลูกเราอายุเท่าไหร่อ่ะลูกเราอายุเท่าไหร่
ก็รอเลย อายุมันเพิ่งจะครบ18
โอ้ยเนาะ แล้วทำไมไม่ให้ไปเรียนหนังสือหนังหา
ให้เรียนแต่มัน ไม่เรียนนี่แหละ ไม่ใช่ว่าไม่ให้เรียนให้เรียน
คุณแม่อายุเท่าไหร่
ตอนนี้47 ปี
เออ เนาะ เป็นลูกคนที่เท่าไหร่
2
แล้วคิดว่าจะแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน จะแก้ไง หรือเราปล่อยไปตามชะตากรรมถ้าเกิดมันเกิดอีก
ก็คือคุยกันไว้ว่าจะลงไปหลับขึ้นมาอยู่กรุงเทพกับพ่อเขา
เออนั่นแหละ
เพราะว่า
อืมแก้ซะ
คืออยากดึงลูกออกจากตรงนั้นให้มันห่างออกมา
เออ อืม
ให้ขึ้นมาอยู่กรุงเทพกับพ่อ
อืม
พอเริ่มห่างมันก็อาจจะคิดได้คือในส่วนลึก ก็คิดว่านอแนวไม่มีเลวขนาดนั้นน่ะ
อืม
มันอาจจะกลับตัวคิดได้
ไม่นอนแนวไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมและก็สังคมครับ
ความคิดนะ
อย่า
ก็ใช่เพราะก็
ไปโทษชาติวงศ์ตระกูลของพวกเราเลยชาติวงศ์ตระกูลของพวกเราดีๆทั้งนั้นแหละ
เพราะว่าก็บ้าน ฉันไม่ได้อยู่กับลูกไง พ่อแม่ไม่ได้อยู่กับลูกลูกอยู่กับยายยายตามไม่ได้หรอกตายายอายุ80กว่าเราตามหลานไม่ได้หรอก
เขา อ๋อมันเป็นวิถีชีวิตของคนยุคใหม่แล้วพ่อแม่ก็ไปหาเงินหาทองส่งเงินมาให้ยายมาให้ตาก็เลี้ยง
ใช่เราของพวกนี้มันเยอะด้วยไง
ใช่
มันเยอะมาก
มันเยอะมันก็ไม่ปราบเนี่ยมันได้มามันก็มา
ใช่เยอะแล้วของราคาถูกด้วยนะ ไม่แพง
รู้ได้ไงว่าถูกรู้ได้ไง
ก็ สมัยก่อนน่ะเคยได้ยินว่าเม็ดนึงอ่ะหลายร้อยแต่สมัยนี้อ่ะ
อืม
ไม่น่าจะเกินร้อยมั้ง
รู้ได้ไง
ก็คิดเอาอะเพราะว่าเด็กน้อยมันจะมี ปัญญาซื้อได้ยังไงแต่
ก็เงินส่งอย่างเดียวไงเงินส่งอย่างเดียวให้ยายอย่างเดียวไง
เงินส่งให้ยายแต่
เออ
ลูกไม่ค่อยได้ไปเอากับยายเนาะเพราะว่า แม่จะโอนให้ลูกใช้วันละ100อย่างเงี้ย
น่ะเห็นไหม ขนาดวันละร้อยเขายังมีหัวการค้าเลยนะ
เออ <chuckles>
<laughs> หัวการค้าแม่งค้านอะไรไปค้าขายยา โอ้ เอาก็ไม่เป็นไรละครับก็เห็นคุณอุดมเขาฝากมาแล้วก็ นะช่วย เอาแก้ปัญหานะแก้นะครับคุณแม่
เอา เรามีอะไรแนะนำไหมแบบให้แก้ปัญหาถูกจุดอ่ะ
ไม่มีจะมีอะไรก็เอาลูกไปอยู่กับคุณพ่อแล้วกันจบเลย
อ่า
นะ
ก็คิดว่าอย่างนั้นแหละเนี่ยลงไปก็ว่าเนี่ยแหละสงกรานต์จะลงไป
เออ
ไปรับขึ้นมา
ยิ่งช้ายิ่งช้ายิ่งไม่ปลอดภัยเอาลูกไปอยู่กับคุณพ่อนะครับ
จ้า
นี่แหละแนะนำดีที่สุดได้เท่านี้อย่างอื่นไม่มีแล้ว
จ้า
นะ
จ้า
โอเคขอบคุณมากคุณแม่สวัสดีครับ
จ้า ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยอยากออกอยู่ แต่ว่าสิเฮ็ดจังไดล่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ผู้ใดน้อคุณอุดมบ่นี่
แม่นครับแม่นครับผม
เอ้าเห็นส่งข้อ
ครับครับผมส่งข้อความเข้าไปหมู่บ้านนี่มันมีหลานผู้หนึ่งมันไปกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ส่วนไปเอารถหลานไปนำ
มูลมา ครับ
เอาไปกับว่าไปเอายาล่ะ
ครับ
อยู่บ้านน้องกิ๊ก
บ้านน้องกิ๊กตำบลหยัง
มันขึ้นตำบลโบดอะครับ
ฮะ
ขึ้นตำบลโบดอำเภอพิมาย
ตำบลโบสถ์
ครับผม
อำเภอพิมาย
ครับจังหวัดนครราชสีมา
โอเคครับเป็นยังไงบ้างเนี่ยจากเวลาเหตุเกิดเวลาเท่าไหร่วันนี่
พอดี 6 โมงว่าสั่นว่าจับ6 โมงนะผมกับผู้ผมบ่เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพนี่แหละก็ทั้งบ้านเขาโทรมาบอกนะ
แล้วเป็นยังไงครับ
วันนี้เอาไปกับสองคนที่แรกว่า คุยกับแม่เขาเนาะว่าติดคุกเพราะโต
ได้ยาจักเม็ดได้ยาจักเม็ด
เล็กน้อย ไอ้194 เมตรครับ
94หรือ96
เก้า96 96ที่ผมเพิ่งเข้าไปอะครับผมครับครับครับ
ข้อมูลผมก็แน่นอยู่เด้อ
บัดนี้ ฮะ
ข้อมูลผมก็แน่นอยู่
ครับผม
อะไรจังไดต่อบัดนี้
บัดนี้เอาไปว่าสิติดคุกมาโตจังไดมาไอ้ไปกล่อมเด็กน้อยต้องบ่ได้ไว้เข้าห้องขังดอกว่าซั่น
อืม
ไปนั่งอยู่ชั้นสาม เอาเงินได้ เขาห้องผู้ละ40,000 ที่แรกยินผู้อันนี้แต่ผมก็บ่ได้ฮู้นำผมอยู่กรุงเทพเนาะ
ครับ ครับ
ห้องผู้ละ40,000บัดนี้พอดีผมก็ให้ เมียผมน่ะไป นำ
ให้เมียคุณอุดมเอาไปนำ
ครับผมให้ไปเบิ่งหลานแหน่ซั่นดอก
ครับ
หลาน บัดนี้พี่สาวของหลานนั่น ไปมอไซค์มันเปลี่ยวเนาะครับจากบ้านผมไปเส้นนั้นมันเปลี่ยวกัน10
ครับ
กว่าโลไปเขาก็สิฮอดถนนใหญ่เปลี่ยว
อืม
ว่าหาพี่เอาเข้าไปซะว่าซั่นดอก
ครับ
ก็เลยไปบัดนี้ ไปคุยกัน เขาสิเอา25,000 แต่ละคน
ครับ อืม
บัดนี้ ทางเมียผมไอ้ผมก็ว่าบ่มีดอกปานนั้นดอกเจ้านาย
อืม
ที่มีอยู่20,000ได้บ่20,000เอาได้อยู่ตอนรถบ่ได้ออกมา
รถอิหยังไงขนรถหยัง
มอไซค์ครับรถพี่สาวอันที่ว่าผู้นี่ล่ะผู้หลานชายนี่ล่ะ
อืมอืม
หลานชายที่ว่า18 ปีเต็มล่ะ
ครับ
บัดนี้ก็ โดนเตือนมั่งเมื่อคืนนี่ผมก็เข้างานเรียนกลางคืนเนาะ
เสียงอีหยังอยู่ทางข้างเสียงหยังนี่
โอ้ในห้องครับในห้อง
คือดังแท้
ครับผม
เบาแน่จักหน่อยบ่เนี่ย
เสียงครับ อย่าปิดพัดลมก่อน
เออ จังต่อที่นี่เฮ็ดไหนบัดนี้
บัดนี้ก็ ไปมาในบุญมัน4 ทุ่ม 5 ทุ่มมันเคลียร์กันได้เสียคนละ24,000สองคนก็ตอนไอ้ผู้ใหญ่นั่นอายุ40กว่าละคนใหญ่อ่ะ
20,000 ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ชื่อหยัง
ผมก็บ่ฮู้ อันนี้ผมบ่ฮู้ฮู้แต่ชื่อหลาน
ชื่อหลานบ่เป็นหยัง อยู่สภ.หยังอีกครั้งหนึ่ง
สภ.เอาไปอันไอ้พิมายอำเภอพิมายสภ.อำเภอพิมายครับ
สภ.พิมายเลยบ่บ้านหยังอยู่บ้านหยัง
อยู่อำเภอเลยที่ว่าไปสภ.แต่ว่าที่ว่าผู้ถูกจับนี่อยู่ไอ้เนี่ยตำบลหลุงตะเคียนอยู่บ้านหลุงตะเคียนครับ
บ่ ตอนจับนี่จับอยู่บ้านหยัง
เขาว่าไล่มาแตะพุ่นน่ะไล่มาจากแถวหนองกีก็มาจับได้แถวหนองบึงอ่ะเขาว่า
อืม
ที่แรกพอได้เงินแล้วว่าเขาว่ารถทะเบียนบ่ติดเขาเลยไล่บัดนี้มาพ้อยาว่าซั่น
อืม
อ้างไป ที่แรกว่ามัน รถก็ออกบ่ได้เพราะว่ารถมันเป็นเขาเอิ้นอิหยังไอ้
อืม
บ่มีป้ายทะเบียนตัวหลายปีรถก็สิจบงวดแล้วล่ะเพิ่นจบงวดรถพี่สาวเขาออกให้
อืม
ได้เงินแล้วก็ปล่อยมาเสยตุ้ยซั่นดอกคือบ่ไปอันนั้นแหน่ เอาเด็กน้อยไปบำบัดซั่นดอกยาคือบ่ดำเนินคดีกับคนใหญ่ซั่นดอกผมว่านะคิด
อัน เขาขึ้นยาให้อยู่แม่นบ่เขาขึ้นยาให้อยู่แม่นบ่ครับ
บ่ขึ้นหรอกครับบ่ขึ้นบ่ขึ้น
ไม่บ่ขึ้นเขาจะเอาไปไส
จักแล้วก็สิไปต่อยอดต่อยางไปประมาณนั้นมั้ง
100กว่าเม็ดเนาะ
ไว้ 196 ครับผม
96 สิให้ผมเฮ็ดจังไดบัดนี้
ผมว่าอันทั้งพ่อแม่เขาว่าบ่อันเลี้ยงเงินเสียไปตามต่อแต่ว่าผมอยากว่าให้ดำเนินกับตำรวจมันบ่เฮ็ดบ่ตามมันนี่นะได้เงินปานนั้นมันต้องสืบเบาะแสจับที่ผู้ขายจังซั่นนะครับ
อ๋อหมายความว่าไอ้ได้เงินก็ได้ไปแล้วเนาะยาแต่นี่กลายเป็นคนของเฮาบ่ผิดเด้เดี๋ยวนี้
โอ้ยบ่ผิดแล้วเอาไปนี่ตำรวจแล้วผิดผมว่า
แม่นแต่นี่ตำรวจผิดเว้ากับคุณแม่ให้แหน่เด้อเมื่อกี้ผมคุยกับคุณแม่อยู่
ซื้อหยังฮะไอ้
น้องสาวเจ้าหั่นล่ะเจ้าสิมาถามข่อยเฮ็ดหยังข่อยบ่รู้จัก
โอ้สำราญบ่
เออบ่รู้จักอะเจ้าคุยกับน้องเจ้าเองแล้วกัน คือจังซี่คือจังซี่
ครับผม
เจ้าเป็นลุงในฐานะที่เป็นลุงอะ
ครับ ครับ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 อ่าครับ
ตอนนี้พวกเจ้าหลุดไปแล้วล่ะบ่ได้ผิดแล้วล่ะยาก็บ่ได้อยู่กับพวกเจ้าแล้วล่ะยาก็อยู่กับตำรวจแล้ว
ครับผม ก็จังว่าผมว่าอยากให้มีชุดอันนี้ไปอันนี้เนี่ยคือว่ายามันเกลียดกะแล้วเครื่องบ้านไอ้
ไอ้เงินไปจ่ายอยู่โรงพักคือไปจ่ายอยู่ไส
โรงพักตัวแฟนผมไปจ่ายตัวจ่ายที่มืด
แฟนเจ้าเป็นผู้จ่ายเองเลยติ
ครับผม
จ่ายเท่าไหร่แฟนเจ้า
จ่ายที่มุมหมื่นกับมันที่แรกว่าจะ 23,000ตัวเขาเอาอีกเป็นผู้ละ
บ่
20,000 24,000
แฟนเจ้าจ่าย 24,000 หรือจ่าย 48,000
48,000ร่วมกันกับคนนั้น
จ่ายกันสองคนหรือว่าเป็นตัวแทนคนเดียวจ่าย
เขา ครับสองคนสองคนต่อตัวผู้นั้นผู้หัวไปจ่ายบันต่อ
อ้าวขอคุยกับแฟนได้บ่
โอ้ยผมอยู่กรุงเทพแฟนอยู่บ้านนอกนะครับ
บ่เป็นหยังเจ้าส่งเบอร์ให้ผมได้บ่
อ๋อ พูดเบอร์อย่างเลยฮะเดี๋
ห้อยสิไปถามผมบ่ได้เป็นพี่น้องนี่
ยวถามลูกเคยครับไอ้เบอร์อย่างให้ยายอมนะ
บ่ส่งมาที่เฮาคุยกันได้บ่
แง้ม เบอร์อย่างนอกทีนี้นอนผมก็บ่ค่อย
ส่งมาทางข้อความที่เฮาคุยกันอยู่อะนะ
ผมได้โทษตะไลไหมครับเดี๋ยว
บ่เป็นหยังเจ้า
จักน้อยเดี๋ยวบ่เอาจักน้อยเดี๋ยวพอ
ห้อยโดนเติบก็ได้โดนเติบก็ได้
อันนั้น ครับผมครับครับเดี๋ยวผมส่งไปให้
เอาคุณอุดมขอบคุณหลาย
ครับผมสวัสดีครับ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 
ครับสวัสดีครับ ผมเพิ่งได้รับ เบอร์โทรศัพท์แฟนของคุณอุดมคุณพลอยเมื่อสักครู่นี้ตอนนี้มันก็ดึกแล้ว 4 ทุ่มกว่า จะสิยกยอดไปมื้ออื่น